โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในรายการเกมสุดท้าทาย อี พี ที่ สาม แล้วนะครับ ผมจะมาเล่น Thorne กระสุนสีเหลืองทั้งเกมนะครับ แน่นอนครับว่าสีฟ้ากับสีม่วงทั้งเกมว่ายากแล้วสีเหลืองนั้นยากกว่านะครับ เพราะว่ากระสุนสีเหลืองเนี่ยมันแทบไม่มี damage เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่นให้ดูกันนะครับ ว่ากระสุนสีเหลืองทั้งเกมเนี่ยมันจะมีความยากความท้าทายมากแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยนะครับ ใครที่สนใจเติมคูปอง อาร์ โอ วี ใช้เพียง Open ไอ ดี เท่านั้นทั้งถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยไร้ refund ต้องเพจ Gas Top Up การันตีด้วยยอดผู้ใช้กว่า ห้าหมื่น คน และเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Garena อย่างถูกต้อง ติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นที่ ไลน์ และแฟนเพจ Gas Top Up คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ เอาละครับก็เข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ขอสัก หนึ่งพัน ไลค์นะครับ เนื่องจากกระสุนสีเหลืองเนี่ยมันเล่นค่อนข้างยากนะครับ แล้วผมต้องใช้สีเหลืองทั้งเกมด้วยเนาะ ถ้าเทียบกับสีฟ้ากับสีม่วงนะกระสุนสีเหลืองเนี่ยมัน damage น้อยที่สุดเลยนะครับ กระสุนสีม่วงนี่มันยังพอเล่นได้นะครับ ในช่วง late game มันก็ยังแรงเนาะ มันมี damage เวทด้วยนะครับ แต่กระสุนสีเหลืองนี่แบบมีแต่ damage กายภาพนะ มันก็ยิงได้แค่ slow แล้วก็ถ้าใช้ skill สองด้วยมันก็ stun ได้นัดเดียวเองนะครับ จะมาดูกันนะครับว่าเกมนี้เนี่ยผมจะเล่นได้หรือเปล่านะครับ เล่นครั้งแรกด้วยนะ ลืมบอกไปเลยนะครับว่าโหมดนี้เป็นโหมดธรรมดานะครับ ผมกดคนเดียวด้วยนะ ลองมากดคนเดียวดูเลยนะครับคอนเทนต์นี้ แต่ว่าโหมดนี้น้อยคนที่จะจริงจังนะครับ มันก็เป็นโหมดที่เขาให้เอาไว้ฝึกตัวที่คนเล่นไม่เป็นด้วยนะครับ เฮ้ยแต่ผมว่าผมเล่นได้นะเกมนี้ เล่น safe safe รอของนะครับ ไอเทมก็ปกติเลยนะครับ เล่นเป็นสายเจาะร้อยเนาะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเล่นเป็นสายไหนดีนะครับ เลยเล่นเจาะร้อยแล้วกัน เฟอร์เรนโลเหมือนกันเลยเนี่ยอีกฝั่ง เพื่อนเล่นแล้วนะ สวยจัดได้เทลมาหนึ่งตัว เพื่อนเราตายอ่ะ โอ้โห ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ เฟอร์เรนอีกฝั่งเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย ถอยมาเพื่อนถอยมา อันตีไป สวยครับ ชิบหายแล้ว โอ้โห โอ้หนีไม่ได้อ่ะ จบเลย เฟอร์เรนมา เอามันเพื่อน ต้องได้แหละตัวนี้ เดี๋ยวรอให้ ulti หายก่อนนะ ตันไป ulti ตายสวย ยิงเบามากอะทุกคน ขนาด ulti ยังไม่ตายเลยนะ แลกๆกันไปครับ ตอนนี้สกอร์พอๆกันเลยนะ ป่าเราไปเอา dark นะครับ ฮีโร่เหมือนกันสองตัวเลยเนี่ย ตูเลนกับเฟอร์เรน แต่เกมนี้ late game ก็อาจจะเล่นยากนะครับ มีทั้งลิงด้วยอะ ลิงนี่แบบโคตรอันตรายเลยอะ เอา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 เฟอร์เรน ulti อะไรอะเอามันเพื่อนลำมัน ลำมันเพื่อน ซาต้ามาว่ะ โหสี่ตัว ปล่อยเลยครับแบบนี้ ให้ป้อมเขาไปเถอะเนาะ ไม่มีใครขึ้นมาด้วยอ่ะ น่าจะเคลียร์ได้อีก wave หนึ่งมั้งครับ โหผมน่าจะเก็บ ulti ไว้เคลียร์ creep อะ ป้อมไม่น่าแตกนะ เอามันเพื่อน นี่ครับเฟอร์เรนกับเฟอร์เรน ผมยิงเทลดีกว่า สวย แตกคู่ไปเลยดี เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นดูดเลือดชิ้นเล็กมาก่อนนะครับ แล้วก็ขึ้นเป็นโบเคนเนาะ ให้มันมีดูดเลือดเล็กน้อยนะครับ โหตูเลนโดนฆ่า ตูเลนฆ่าตูเลนนะ <laughs> น่าจะได้บนนะครับ อีกฝั่งไม่น่ามากันทันหรอก โอเค เฟอร์เรนอีกฝั่งเขามาว่ะ เอาดิ เอาดิ ดอกว่าวแล้วนะ ต้องได้แล้วปะ โห ผมโดน stun ต้องได้แล้วเพื่อน สวย โอ้โห ไม่เราไม่ได้ kill วะ เมื่อกี้เราน่าจะได้นะ เอาเรียบร้อยครับผม flicker ดอกว่าว ตายเลย ถอยได้ไหมอ่ะ จะเล่นเหรอเพื่อน ไม่ดีมั้ง มา โถมล่าง ต้องได้สักตัวแหละ โอ้ยโอ้ยใส่ผิด ใส่ผิด มาดิหนึ่งตัว โอ้ย เกือบโดนนะครับ เมื่อกี้ผมใส่กระสุนผิดนะทุกคน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ใส่ผิดนะทุกคน สับผิด ไม่ได้ตั้งใจจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะ ต้องได้เทลแล้วปะ ลำมันเพื่อน สวย ได้ล่างด้วยนะครับ มาว่ะ เกมนี้มาว่ะ โอ้ยเฟอร์เรน จะตายแล้วนะ ถอยก่อน ต้องรอของนะครับ ผมเล่นเป็นสายทำจังหวะให้เพื่อนดีกว่านะ ไม่หวังคิวแล้วตอนนี้ มาดี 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 โอ้โหย เหมือนยิงลมเลยอะ damage แทบไม่มี ตอนนี้ผมก็ได้โอมิอาร์มแล้วนะครับ ข้างล่างเขาบวกกันอีกแล้ว โหเฟอร์เรนเราตายว่ะ ใจเย็น ใจเย็นเฟอร์เรนใจเย็น อุ้ยตูเลน ยังรอดอยู่นะ มาดิ สู้เหรอ เอ้า โอ้โห โดน Thunderclap ทูเลนนะ ทำไมมันช็อตแรงจัง เมื่อกี้ผมนึกว่าผมไม่ตายนะเนี่ย เฮ้ย ซาตานี่ว่ะ มาทำอะไรตัวเดียว มาทำอะไรตัวเดียว เออ โดนไปดี จุดจบของคนชอบโชว์นะครับ ส่งกลับบ่อไปเลย จะว่าไปสกอร์ของผมเกมนี้เนี่ยเหมือน roam เลยนะครับ assist ไปเจ็ดตัวแล้วอะ ไม่เป็นไรครับ เกมนี้เรากะช่วยเพื่อนเต็มที่นะ ไม่หวัง damage ละ ยิงโคตรเบาอะ โอเค ได้ของละ โอ้ย ผัดกัน Thunderbird แล้วเล่นบนฟอร์เรนปะทะเฟอร์เรนนะ ยังไงครับ ใครจะเป็นคนตาย เอ้ย สวย เฟอร์เรนเราช่ำกว่าว่ะ เอาว่ะ แล้วประเด็นคือเฟอร์เรน roam เหมือนกันด้วยนะครับ ฮีโร่เหมือนกัน ตำแหน่งเหมือนกันเป๊ะเลยนะ ตัวเลนก็ป่าเหมือนกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยลิงลิง ดีนะที่เห็นก่อนอะเมื่อกี้เขามาดักนะครับ ยังไงอะเพื่อนผมมาละ อุ้ยตายเลยเหรอ แรงจัด ได้บนฟรีนะนี่ มาแล้วครับ ดาบแดง ดาบแดงของผม ดูซิว่ามันจะแรงสักแค่ไหนนะครับ คิดซะว่าเอามาเพิ่ม damage เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะ จะว่าไปอีกฝั่งก็เหลือป้อมแค่สามป้อมเองนะเนี่ย ฝั่งเราค่อนข้างได้เปรียบเลยนะครับ อ้าวเฟอร์เรน ulti มาแบบนี้ต้องลุมละ อย่างนี้ตายแน่นอนเส้นกลางสวย อ้าวซาต้าทำไรอะ ซาต้าทำไรอะเมื่อกี้ บินไม่ขึ้นนะ ตกเครื่อง ได้ตัวแรกแล้วโง่จัง โอ้โห เขาด่าใครวะน่ะ โคตรแรง โอ้ยลิงมาลิงมา โอ้โห แรงเกินงี้ ต้องได้ลิงแล้วป่ะเพื่อนเฮ้ยไม่ตาย ขอนัดเดียว ต้องฟิกละ เออ ถือว่าแก้แค้นละกัน เมื่อกี้ทุบเราตายนะ อันตรายแล้วครับตอนนี้ อยู่คนเดียวไม่ได้ละ ลิงของเยอะแล้วนะครับ ผมเคลียร์ creep wave นี้ก่อน ค่อยไปช่วยเพื่อน เฮ้ยแต่อีกห้าวิก๊อตก็เกิดแล้วนี่นา เอาป่ะเพื่อน แล้วผมใช้กระสุนสีเหลืองตี dark ได้ไง เพื่อนจะว่าอะไรหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้ได้มูลาแล้วนะครับ ของ item เจาะร้อยครบเซตแล้วตอนนี้ โห ไม่น่าได้อะนี่ เขาก็น่าจะรอดักอยู่นะครับ พุ่มบัฟฟ้าเนี่ย น่าจะอยู่แถวๆนั้นแหละ เอาบาล่าเพื่อน ยังไม่มีการบวกนะครับ ไม่กล้าเปิดอะอีกฝั่งน่าจะรอดักอยู่นะ ยังไงครับเลนบนมูลากับลิง มูลารอดไหมนะโอ้โห น่าจะโดน Thunderbird ตูเลนนะครับ ช่วยหน่อยปะ ตูเลนอยู่ไหน เฮ้ยเฟอร์เรนเฟอร์เรนโชว์คนเดียวอีกแล้วว่าโอ้โห เพื่อนตามไม่ทันเลยเนี่ยเลือดร้อนจัด โอ้ยเกือบโดน เกือบโดนลำนะเนี่ย แล้วใครจะโซน dark ล่ะทีนี้ เหลือกันอยู่สามคน ใจเย็นนะเพื่อนอย่าเพิ่งบวกกันเลยนะ ถ้าตายคนเนี่ยเราเสีย dark แน่นะครับ แล้วลิงอยู่แถวนี้ด้วยไง ถ้าลิงมานี่ผมไม่ได้หนีเลยนะครับ อ้าวเทลตาย นี่ไงลิงมา ลิงอยู่ข้างหลังด้วย เฟอร์เรนตรงกลาง ไม่น่ามีตัวเดียวนะ ลิงน่าจะอยู่แถวล่างอะครับเมื่อกี้เห็นอยู่ อ้าวยังไง เฟอร์เรนมั่วน่ะ โอ้ยซาต้ามา flicker ไปสวยโอ้โหรอดได้ไงวะเนี่ย ดูเลือดผมดิ ไม่น่ารอดนะ มาเปิด dark เลยแล้วกัน เฟอร์เรนอีกฝั่งตายนะ ต้องรีบแล้ว <laughs> แล้วดูผมดิ ใช้กระสุนสีเหลืองตี dark นะเนี่ย โอเคถือว่ายังได้อยู่ เฮ้ยต้อง warp กลับว่ะ เพื่อนตายสองตัว เฟอร์เรนกับมูลาดอีกแล้วนะ เดี๋ยวขายออกเป็นเกาะเกิดแล้วกันนะครับ เงินผมพอละ ป้อมบนก็จะแตกแล้ว เดี๋ยวผมเก็บก๊อตไว้ปล่อยล่างดีกว่านะครับ ขอเคลียร์คีย์บนก่อน รอเพื่อนด้วยแหละ โอเค ประมาณนี้ ไปช่วยเพื่อนก่อนเลนกลาง เซตเคลียร์ไว้แป๊บ กันเหนียวไว้ก่อนนะครับ เอ้า ยุยตาย ตูเรนบังไม่ทันหนอ จบละ มาเดี๋ยวแก้แค้นให้ อืม สองนัดพอ ไม่ได้ขยับ ตายสองตัว เอาจริงๆรวมร่างจบได้นะเนี่ย ถ้าเล่นพร้อม God Slayer นะ สามต่อห้ายังไงก็ไหวอะ ไม่มีคนยืนด้วย เอาเอาเอาซาต้าลงมาดิ ซาต้าฟิกแล้ว ปิดลิงก์ปิดลิงก์ ยังไงก็ไม่รอดบอกเลย ให้เพื่อนคิวแล้วกันเนาะ ยังไงก็ได้แล้วแหละ เหลือเทลกับซาต้านะครับตอนนี้ จบได้เชื่อผมดิ ให้เพื่อนเข้าไปลำอ่ะ เดี๋ยวตีบ้านให้แล้วกัน สวยได้เทลด้วย ต้องเล่นแล้วเพื่อนช็อตนี้ สวย นกตาย เฟรนจะตาย อุ้ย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 อยากเสียก็เกิดอ่ะ พอดีเซตเคียวมาโทษที โอ้จบแล้วอ่ะเนี่ย กำลังยิงตูเลนเลยนะเนี่ย โอเค ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ เกมนี้ไม่เล่นยากมากนะ เอาเอ็มไปเลยเพื่อน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Thorne กระสุนสีเหลืองทั้งเกมนะครับ ถือว่าเล่นสนุกสนุกขำๆนะครับ ถ้าเอาไปลงแรงก็แนะนำเป็นกระสุนฟ้าดีกว่าเนาะ อันนี้ผมก็มาเล่นเป็นคอนเทนต์นะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่วยกันกดไลค์ให้ครบ หนึ่งพัน ไลค์ด้วยนะครับ ใครที่อยากให้ผมทำอะไรเนี่ย เม้นต์กันมาด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ